สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายวายพามาลุยป่ารกนะคะ เราจะไปดู ว่า บวบ ที่เราลงมันจะเป็นลูกไหมนะคะ แต่รกจริงๆค่ะ นี่หญ้าตัวนี้มาใหม่นะคะหน้าฝนตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะเพื่อนๆ รกมาก รอเขาจะมาอ่า มาตัดนะคะ ตัดไปให้ให้ ให้ให้ให้วัวควายเนาะ ยังเขายังไม่ว่างมาเลยนะคะ ไวๆเลยพามาชมบวบนะว่าจะมี ลูกไหมนะคะ อันนี้ก็ผัก ผัก ผักอะไรเนาะลืมชื่อแล้วผักเม็ก ผักเม็กเนาะผักเม็ก ก็มีคนมาเก็บเนาะ ต้นสัตยบันโอ้โหนี่ไงยอดบวบ มาทางนี้แล้วนะคะ โอ้โหหญ้านี่ หญ้าเยอะแยะมากเลยนะคะ เนี่ยหญ้าตัวนี้แหละมาใหม่แล้วไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะโอ้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เท้าเขี่ยเนาะ ลืมเอาไม้เข้ามาด้วย ว่าจะมีลูกไหมนะคะ เพราะเราดึงเข้ามาฝั่งนี้แล้วเนาะเดี๋ยว โอ้โหรักรกมากจริงๆเลย มีลูกไหมเนาะหาเจอไหมนี่มันรกขนาดนี้เนาะ โอ้ย นี่เนี่ย มด มองอะไรไม่เห็นแล้วมันมืดเนาะ จะเห็นไหมเนาะ ใบเยอะเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหดูดิมดแดงจะให้ยังทำยังไงบอกแล้วว่ามีแต่มดมีแต่มดนะคะเพื่อนๆโอ้โห มดไฟด้วย นี่ ขึ้นตามต้นไม้นะคะขึ้นตามต้นไม้อะ เดี๋ยวจะลอดไปทางนี้นิดนึงก่อนเผื่อทางนี้จะมีบวบนะคะ บวบลอดไปเลยเนาะเอ้ย โอ้โหลอดผ่าน จะมีไหม กลัวแต่งูเขียวนี่แหละ เพราะว่างูเขียวกับต้นขี้เหล็กนี่ก็จะอยู่ชอบอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆไม่มีไม่มีลูกเลยนะคะดอกก็ไม่เห็นเลยต้นนี้เนาะ ดอกก็ไม่มีเลย แปลกจริงๆเลย บวบต้นนี้ไม่มีดอกนะคะเพื่อนๆดอกต้นนี้ไม่มี เออ บวบทำไมไม่มีดอกต้นนี้ ไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวไปดูต้นใหม่เนาะ ไปดูต้นข้างบ้าน ไปดูต้นข้างบ้าน ดูดิ สวยด้วยแต่ไม่มีดอกเลยนะคะ ไม่มีดอกเลย พามาลุยสวนเล่นๆนะคะเพื่อนๆฝนฝนวันนี้ไม่ตก อุ๊ยแต่ฟ้าครึ้มๆนะโอ้โห เจอมายาลาบด้วยโอ้โหดูดิ โอ้โห พระเจ้า ดูดิ ด้วยความรกที่วายไม่เข้ามาชมนะคะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห บวบ วายว่ามันจะไม่มีบวบนะเนี่ย ดูดิ แก่หมดเลย โอ้ย โอ้โห ไม่มอง มองผ่านเลยนี่ ดูดิ มองผ่านเลยค่ะ โอ้ดีจังเลยเราจะได้พันบวบแล้วนะคะ อันนี้ยังกินได้อยู่เนาะแต่โอ้ย ดูดิ เราไป ไปพูดให้เขาว่าเขาไม่เป็นนะคะ โอ้ยเพื่อนๆดูดิ วายพลาดเลย ดูดิ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ เยอะเลยอ่ะ ดูดิ สี่ลูกเลย สี่ลูกแต่มันก็แก่แล้วเนาะ ดูดิ เอาไม่เก็บเนาะ เพราะว่าให้เขาเป็นพันไปเลยเนาะ นี่นะคะ โอ้โห มองข้าม นี่เนาะ คนเรา มองอะไร มองอะไรแบบเผินๆไม่ได้นะคะ ดูก็ ก็ดูลำต้นเขานะคะ ก็ดูลำต้นเขาว่าไม่น่าที่จะ จะมีลูกเนาะ โอ้ สี่ลูกเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู ไปดูข้างหน้านะคะ ไปดูข้างหน้า อื้อหือ ได้ลูกหนึ่ง ได้ลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างๆนี้ก่อน ป้าด แก่หมดแล้ว นี่มีไหมก็ดูสิ ใครจะเชื่อว่าเขาจะเป็นลูกเนาะ แล้วก็มีดอกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงนี้นะคะ โอ้ย เหยียบอะไร เหยียบอะไร นี่ลูกหนึ่งนะคะ ถ้าลูกขนาดนี้ก็พอเหมาะนะคะ ถ้าลูกขนาดนี้ก็พอเหมาะเนาะ ดูตรงนี้อีกสิ เผื่อซ่อนอยู่ ใครจะไปรู้แม่คุณเอ้ย ใครจะไปรู้ว่าเขาจะไปไปฝั่งโน้นเนาะ อืม ก็สรุปแล้ว หมันหมาน เราก็ได้พันนะคะ เราก็ได้พันบวบอยู่เนาะ เราได้สองลูก แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มละ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เรามาดูอีกทีนึงเผื่อมันซุกอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะอยู่ในพุ่มไม้ น่าจะอยู่ในพุ่มไม้อะ โอ้ พาชมบวบนะคะ พาชมบวบก็แสดงว่าเป็นผลอยู่เนาะ ได้ผลอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมบวบจ้าบวบ สวยนะคะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง